สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ หลังจากที่ไม่อยู่บ้าน1อาทิตย์นะคะ กลับมาผักก็โตเยอะเลยนะคะ แล้วก็วัชพืชขึ้นตรงนี้เยอะมาก สาวก็ถอนออกไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เพราะว่าเยอะจริงๆ อันนี้ก็เป็นต้นโหระพาฝรั่งนะคะ นี่ แตกออกมาอีกแล้วเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ตัดแล้วตัดอีก แล้วก็ดอกออกมาเยอะมาก เนี่ยค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนนะคะ แดดเปรี้ยงเลย ดอกไม้ตรงนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางแล้วก็เขาหมดช่วงฤดูเขาแล้วนะคะ ต้องเป็นฤดูหนาวหรือฤดูใบไม้ร่วงเนาะ นี่ค่ะ ต้นกะเพราถ้าเห็นในคลิปที่แล้วยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เขา สูงขึ้นเยอะเลยเนี่ย ดู สูงขึ้นเท่ากับ นี่นะคะกะเพรากะเพรากะเพราหมดเลย สูงขึ้นเท่ากับโหระพาที่ปลูกก่อนนะคะอ้าวแดดร่มพอดี อันนี้สาวตัดก่อนที่สาวจะไป holiday ที่ เขต บายันนะคะ บนเขาเนาะสาวไปเที่ยว คิวนิกเซนะคะ แล้วก็ฮินเทอร์เซ แล้วก็หลายๆที่นะคะแถวนั้น เนี่ยก่อนไปสาวตัดแล้วนะคะ โหระพาเขาก็แตกออกมาใหม่เยอะเลย แล้วที่ตรงนี้ก็คือกินไม่ทันออกดอกนะคะ นี่โหระพา อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งดอกเป็นแบบนี้ แล้วก็ เป็นกิ่งเดียวชี้ออกมาแบบนี้นะคะ สีม่วงเข้มเลย ส่วนกะเพราอันนี้ก็เป็นต้นที่น้องเขาให้มานะคะ สาวก็เอามาปลูกก่อน นี่แดดมาอีกแล้ว มันสูงมาก สูงเกินหัวเข่าแล้วนะคะ เนี่ยแดดเปรี้ยงเลย ดอกไม้สาวก็เก็บดอกที่เขาแห้งๆออกแล้วนะคะ วัชพืชข้างกำแพงยังถอนไม่เสร็จ นี่ เสร็จส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บกวาดเนาะ เพราะว่าก็มาถึงบ้านอยู่บ้านคืนนึงแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อนะคะ ที่ ฝรั่งเศสเนาะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ สาวก็ฝากเพื่อนบ้านรดน้ำผักให้ ต้นมะกรูดก็โอเคนะคะ สาวไว้ในร่มนะคะ มีแดดมีแสงนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นโหระพาอีกพันหนึ่งนะคะ โหระพาไทย สังเกตว่าอันนี้ดอกเขาจะเป็นพุ่มๆนะคะ อันนี้สาวปลูกปีที่แล้ว ก็แบบนี้นะคะ เยอะเลย อันนี้อีกกระถางหนึ่งสาวตัดไปแล้วนะคะ ต้องมาเลาะใบเขาออกอีกนะคะ สาวตัดยอดเขาไปแล้วไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ โหระพาไทยที่อีกพันหนึ่งนะคะ อันนี้จะใบใหญ่แล้วก็มีดอกเป็นพุ่มๆ หอมมากนะคะ สาวทำก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว 2-3 รอบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอนะคะ ที่อยู่ในกระถาง มะละกอพันธุ์อะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ ออกลูกแล้ว วันนั้นลูกนิดเดียว นี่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  มะเขือ แดดอากาศแปรปรวนนะคะ เนี่ย แดดร้อนมาก ผักบุ้งสาวก็โตแล้วนะคะ สาวก็ตัดไปกินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วรอบหนึ่ง ส่วนวันนี้สาวก็นัดกับเพื่อนมาทำหมูกระทะนะคะ สาวก็เตรียมของแล้ว อันนี้ต้นแมงลักนะคะ ตอนแรกอยู่ในร่ม สาวเอาออกมาแดดนะคะ ให้เขาโดนแดดมากขึ้น นี่ โหระพาฝรั่ง สาวซื้อมาหนึ่งกระถางนะคะ แล้วสาวก็แยกปลูก เนี่ย ดอกอีกแล้ว อันนี้เป็นถั่วลันเตานะคะ ปลูกครั้งแรกสาวก็ไม่รู้ว่าจะดูแลยังไงหรือปล่อยยังไงนะคะ ขึ้นมาแค่นี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือในกระถางกับพริกในกระถางนะคะ นี่พริกต้นนี้สูงมาก ดอกแล้วนะคะ ปลูกในกระถางเวลาหน้าหนาวสาวจะลองยกเข้าโรงเรือนดูนะคะ นี่ โหระพาแอฟริกาก่อนไปตัดแล้วนะคะ นี่ดอกออกมา อันนี้เขาจะเผ็ดนะคะ โหระพาแอฟริกาแบบสีเขียว เผ็ดนะคะ ใช้แทนกะเพราได้เลยเนี่ย หอมด้วยเผ็ดด้วย อันนี้เป็นแบบสีม่วงนะคะกำลังดอกเลยนี่ โหระพาแอฟริกาสีม่วง ดอกไม้ตรงนี้สาวเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าอันเก่าเขาแห้ง อันนี้ก็เป็นโหระพาพันธุ์ที่อยู่ที่ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ แต่เป็นแบบในกระถาง อันนี้ต้นใบบัวบกเพื่อนให้มานะคะ ให้มาเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนมะเขือเทศแล้วก็พริกอื่นๆ แล้วก็แตงกวาสาวก็ตัดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะระขี้นกปลูกครั้งแรกเนาะ นี่ ผักวัชพืชขึ้นมาเยอะมากสาวก็ถอนออกไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ยังไม่ได้พรวนดิน อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่ เอ้ยไม่ใช่ค็อกเทลนะคะ ตัดออกไปเยอะแล้ว คือส่วนที่เหลือนะคะ ฝนตกมาเขาก็จะแตกเสียหาย นี่พริกปาปริก้าที่สาวปลูก เดี๋ยวสาวจะให้ดูชัดๆนี่ใหญ่มาก พริกไม่สวยนะคะสาวอุตส่าห์ปลูกเขาห่างๆกัน เพราะว่าปีที่แล้วรก ปีนี้ก็เลยลองปลูกห่างๆดูแต่ดันไม่โตนะคะสะระแหน่กินไม่ทันอีกแล้ว แตงกวานะคะ นี่พริกเขาจะแดงเพราะว่าแดดนะคะ นี่เป็นพริกที่ซื้อต้นมาปลูกนะคะ อันนี้ ผักบุ้งก็ไม่ไปไหนเลย ส่วนถั่วไม่ใช่ถั่ว มะเขือ ดูสิ ตัดไปแล้ว 3-4 ลูก ออกมาอีกแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 นี่ ให้ตองแต่งตรงนี้อีกลูกนึง อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศสีม่วงนะคะ เอ้ยไม่ใช่สีม่วง <laughs> พูดยังไงเห็น มะเขือเทศสีส้ม เห็นอะไรนะมะเขือยาวเป็นสีม่วงพูดสีม่วง ส่วนอันนี้เป็นโมซาเรลล่า Tomaten ในภาษาเยอรมันนะคะ อันนี้เป็นแตงกวาแตงกวาต้นปลูกต้นเดียว เดี๋ยวจะให้ดู ต้นเดียวเนี่ยสาวปลูกต้นเดียวนะคะสาวตัดไปแล้วทั้งหมด30ลูก เนี่ย ลูกเขาก็ยังเยอะอยู่นะคะ เขาก็ไม่ได้สวยมากนะเนี่ยดูกิ่ง สาวตัดไปออก เอ้า ลูกใหญ่อีกแล้วตรงนี้3ลูก ตัดไป10ลูกเมื่อวันที่กลับมาจาก holiday นะคะ ส่วนสลัดก็ยังเหลือแค่นี้ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้น ตัดไปแตงกวาตัดไป10ลูก วันนั้นก็ให้เพื่อนไปด้วยนะคะไปตำแตงกินกัน ส่วนต้นกล้วยก็โอเคนะคะ นี่สูงท่วมหัวแล้ว แถวนี้ฝรั่งเขาปลูกสูงมากใหญ่มากนะคะเพราะว่า เขาปลูกนานแล้วของสาวเพิ่งปลูกได้ปีแรกนะคะอันนี้เป็นปีที่2นี่เขาหน่อแตกหน่อออกมาอีก1 2 3 4สาวจะต้องตัดใบออกอีกนะคะแต่ว่าสาวไม่ได้ตัดเนาะ นี่ดูสิ สูงมาก อันนี้ก็เป็น อะไรนะลูกมะเดื่อฝรั่งนะคะ อากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยว หนาวนะคะ บางวัน23องศาบางวัน43องศา ก็ไม่เข้าใจกับอากาศเหมือนกันนะคะ นี่ส่วนฝั่งนี้ ที่เขาปลูกไว้ ก็เป็นพริกนะคะ อันนี้ก็เป็นโหระพาฝรั่งสาวก็เอามาลงที่เขาเหลือไว้ไม่กล้าทิ้งนะคะ ก็มาเสียบเสียบที่นี่โหระพาเยอะเลย ทั้งโหระพาไทยแล้วก็ฝรั่ง อันนี้ก็ ข้าวโพดนะคะ ได้หลายฝักอยู่ ปลูกครั้งแรก เมื่อวานฝนตก ส่วนพริกอันนี้ก็ดกดีนะคะ พริกกะเหรี่ยงหรือพริกอะไรเขาเรียก เนี่ย ปลูกข้าวโพดครั้งแรกในชีวิต นี่ วัชพืชฝั่งนี้ ก่อนไปถอนเกลี้ยงแล้วนะคะพอกลับมาเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวสาวจะ ยืดให้ดูนี่ พอกลับมาคือเต็มเลยนะคะ เมื่อก่อนสาวถอนทุกวัน ก่อนไป holiday สาวก็ถอนจนหมดแล้วนะคะ พอกลับมานี่ แล้วคิดดูหน้าบ้าน แล้วก็ผักที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้สาวถอนออกไปแล้วนะคะ เขาก็เลยดูโล่งๆ แต่อันนี้ยังไม่ได้ถอนฝั่งนี้ ยังไม่ได้มีเวลามาถอนนะคะ แดดเปรี้ยงๆก็ถอนไม่ไหว ตอนนี้ก็เดี๋ยวแดด เดี๋ยวแดดหุบ เดี๋ยวแดดออกนะคะ นี่ต้นมะเขือ ลงดินช้าไม่รู้ว่าจะได้กินไหมนะคะ แต่ว่าก็เริ่มจะโตแล้ว ออกดอกแล้ว นี่ ก็เป็นมะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเปราะ มะเขือเจ้าพระยามั้งกับคางกบนะคะ ส่วนตรงนี้เห็นไหมเอ่ยวัชพืช ตรงนี้เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่ปลูกขึ้นมา5ต้น สาวก็ทำค้างขึ้นตรงนี้แต่ยังทำไม่เสร็จ เขาก็เลยไปกองอยู่ตรงนี้ เขาออกดอกแล้วหรือเปล่า ยังนะคะ ต้องทำค้างขึ้นไปอีกยังทำไม่เสร็จ อันนี้ก็เป็นโหระพาที่เหลือสาวก็เอามาลงตรงนี้อีกนะคะ เนี่ย เขาก็แตกขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นที่มีกลิ่นเหมือนตะไคร้นะคะ น้องบีบีสะใภ้เยอรมัน แฟนเพจเขาบอกในคลิปสาวก็เลยลองซื้อมาแล้วก็เอามาปลูกนะคะ นี่โหระพาทั้งนั้นเลยกินไม่ทันโหระพา อันอื่นปลูกไม่ขึ้นนะคะ คะน้าเขาก็ตายเนาะ ส่วนลูกแพรนี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ลูกแพรปีนี้ไม่ดกนะคะ เพราะว่าร่วงหมด แมงก็มาเจาะแล้วนะคะ นี่ลูกแดงๆ ต้นเล็กๆ ต้นเก่าต้นแก่50 ปีแล้วมั้งคะต้นนี้ ตรงโรงเรือนตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ซื้อมาไว้เฉยๆ ไว้ใส่ตอนช่วงฤดูใบไม้ร่วง หน้าหนาว ไว้สำหรับใส่ต้นที่เป็นกระถางนะคะ นี่หลังบ้าน เมื่อวานสาวซื้อกบมาจากปารีสนะคะ ก็กะว่าจะเอามาผัดกะเพรา ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกบ ก็นัดเพื่อนแล้วนะคะ ให้เพื่อนมาผัดให้กิน <laughs> พริก ปลูกพริกปีนี้จะได้กินไหมเนาะ ปีที่แล้วพริกงามนะคะ ปีนี้พริกไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ก็มีที่เพาะเองบ้าง แล้วพริกเพาะเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็นอกจากพริกฝรั่งที่อยู่ตรงนี้จะเป็นซื้อต้นมาปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพรา กะเพรา อันนี้เป็นกะเพรา กะเพราป่า เนี่ยที่สาวใส่กระถางไว้นะคะ วันนี้กี่องศาวันนี้ก็เดี๋ยวหุบเดี๋ยวแดดนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 31 องศานะคะนี่วันนี้ก็พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ